จูบก่อน ใส่แมสแล้วเราก็พูดโน้ตกระดาษทิชชู่นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแกมจะมาทำรีวิวบวก swatch นะคะ Lip for you two EST Harder สิบหก เฉดสีใหม่ค่ะ ทุกคนวันนี้แกมเตรียมตัวเตรียมใจที่จะมา swatch ทั้ง สิบหก เฉดสีให้ทุกคนดูบนปากแกม ก่อนที่เขาจะออก สิบหก เฉดสีใหม่มานะคะ แกมได้ทำรีวิวตัว for you two EST Harder ไปแล้วนะคะ ซึ่งในบรรดาทั้งหมด สิบห้า เฉดสีเนี่ย แกมจำไม่ได้ว่าแกมเลือกซื้อมากี่สีทุกคน แต่ว่าน้องเขานะคะ จะเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น matte ในตำนานนั่นแหละ แต่ว่ามีเฉดสีเพิ่มมา สิบหก เฉดสี ไม่ติดแมส เบาสบายปาก matte ทน ไม่หนักปากนะคะ แล้วก็ finish matte สวยนั่นเองค่ะทุกคนแกมเชื่อว่าทุกบ้านหรือว่าทุกคนที่ดูแกมอยู่อะต้องมีอย่างน้อยสักหนึ่งแท่งอะอะอ่ะเป็นลิปตัวหนึ่งนะคะที่ติดอยู่ใน favorite ครึ่งปี สองพันยี่สิบสอง ของแกมนะคะ แกมชอบความ matte ของเขา ชอบความติดทนของเขา ชอบเฉดสีของเขามากๆนะคะ ด้วยความที่ว่าเขาออกเฉดสีใหม่มาทั้งหมด สิบหก เฉดสีนะคะ วันนี้นะคะ แกมก็จะมารีวิวเนื้อเขาอีกรอบนะคะ มารีวิวความติดทนนานนะคะ และเราจะนำคุณน้องทั้ง สิบหก เฉดสีนี้เนี่ยมาสวอชบนปากแกมให้ทุกคนดูแบบครบๆจบๆเลยนะคะ และเดี๋ยวตอนสุดท้ายนะคะ แกมจะมีรูปเปรียบเทียบของเฉดสีแต่ละเฉดสีไว้ให้เพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวแกมจะมาชี้เป้าด้วยว่ามีสีไหนที่แกมชอบหรือสีไหนที่แกมทาแล้วไม่ขึ้นบ้างนะคะ ว่าเราก็เรามาเปิดน้องเขากันเลยค่ะ packaging ที่แกมได้มานะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเซตๆแบบนี้เลยนะคะ สิบห้า เฉดสีแรกเนี่ย packaging นะคะ จะเป็นงานสีแดงๆแบบนี้นะคะ แล้วเราจะไม่สามารถเห็นสีข้างในได้นะคะ ในขณะที่ สิบหก เฉดสีใหม่นะคะ packaging เนี่ยจะเป็นงานสี rose gold นะคะ แล้วก็สลักสี rose gold ไว้ เราสามารถเห็นสีลิปข้างในได้ชัดเจนนะคะ ทีนี้นะคะมาพูดถึงเนื้อของตัว สิบหก เฉดสีใหม่กันบ้างนะคะ ก็ถ้าใครมีตัวนี้เนาะ EST Harder สิบห้า เฉดสีแรกนะคะ เนื้อเขาเหมือนกันเป๊ะแก เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าปากแกมโล้นแล้ว แล้วก็ช่วงนี้แกมนอนไม่พอ ทำงานเยอะกินน้ำน้อย <laughs> ปากก็จะมีความแห้งๆกลางๆนิดนึงทุกคน แล้วแกมอ่ะไม่ได้เตรียมริมฝีปากก่อนที่จะมาทำรีวิววันนี้นะคะ ใช้เบอร์ สิบหก เนี่ยลงก่อนนะคะ ก็หยิบน้องเขาออกมา สีนี้เนี่ยแกมจะลงนิดเดียว แล้วแกมก็จะใช้นิ้วมือแกมนะคะ ในการเกลี่ย ทาเสร็จแล้วนะคะ แกมก็จะยังไม่ยิ้มใดๆนะคะสำหรับเนื้อตัวนี้เนี่ยเขาจะมีข้อเสียอยู่อย่างคือ ถ้าทาแล้วน้องเขายังไม่แห้งแล้วยิ้มนะคะ น้องเขาจะมีการติดฟันเล็กน้อยเหมือนเวลาลิปลิปสีแดงติดฟันอะไรเงี้ยนะรอให้เขาแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ก็จุ๊บนะคะ ใช้มือจุ๊บตรงกลาง แต่ว่าเออมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมาก ก็รอเขาแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เวลาน้องเขาแห้งแล้วนะคะ ก็จะไม่มีลิปติดฟันหรือว่าอะไรใด ๆนะคะ บอกเลยว่ากลบสีปากแกมได้ดีมาก แล้วก็แกมมีรอยแห้งๆใช่ปะ เขาจะไม่จับกับรอยแห้งหรือว่าแผ่นๆบนปากแกมเลยนะคะ ก็คือทำให้ปากแกมแบบเออดูเนียนขึ้นมา ต่อไปนะคะ แกมจะลงสี ยี่สิบเอ็ด ตามนะคะ ตรงกลางปากนะคะ คือสี สิบหก นะคะ กับสี ยี่สิบเอ็ด นะคะ รวมกัน จากในกล้องนะคะ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าปากแกมเนี่ยมีความ matte มาก ไม่มีความวาวใดๆออกมาเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบลิปสติก หรือว่าชอบลิป liquid lipstick เนื้อ matte นะคะ แล้วก็ลิปของรุ่นนี้เนี่ยดีอยู่อย่างตรงที่ว่าเนื้อสีเขาอะชัดเจน แต่เพื่อนๆสามารถลงให้เป็นงานฟุ้งๆ เบอร์เบอร์สวยๆ เป็นงานสายเกาสีอ่อนๆก็ได้นะคะ หรือจะลงให้เป็นงานเนี่ยปากเต็มๆแบบแกมนะคะ ออกเป็นงานสายฝอขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆเม้มปากนะคะ โดยที่น้องเขายังไม่แห้งเนี่ยเขาจะมีความแบบปากบนกับปากล่างแบบ ติดกันนิดนึงนะคะ แต่เมื่อน้องเขาแห้งแล้วนะคะ เพื่อนๆจะได้ลิปแบบนี้ ไม่หนึบ ไม่หนึบ ไม่ติด ไม่ใดๆทั้งสิ้นเนาะ มาพูดถึงเรื่องเฉดสีบ้างนะคะ ทั้ง สิบหก เฉดสีนี้นะคะ จะไม่ซ้ำกับ สิบห้า เฉดสีแรกที่เขาปล่อยออกมานะคะ ก็วางใจได้เลยว่าเราจะไม่ซื้อสีซ้ำนะคะ แล้วก็คอลเลกชันนี้นะคะ จะมีทั้งสีชมพูนูด นูดส้ม ชมพูตุ่น ก็มีสีที่แบบโอ้เข้มๆ dark ๆนะคะ ว่าเราก็ไปดูสวอชของทั้ง สิบหก เฉดสีกันเลยค่ะ ดูสวอชกันไปครบแล้วทั้งหมด สิบหก เฉดสีนะคะ เพื่อนๆชอบสีไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะคะ สวอชแบบแยกกันนะคะ มันจะมีบางสีที่มีความใกล้เคียงกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อะไรประมาณนี้จะมีสีชมพูที่ค่อนข้างคล้ายกันมากๆ แต่ว่าถ้านำมาเปรียบเทียบด้วยกันแบบรูปต่อรูปนะคะ เพื่อนๆจะเห็นความเข้ม ความนีออน แล้วก็ความอ่อนของสีแต่ละเฉด แกมีความรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆเดินไปเลือกสีที่ EVEANDBOY อ่ะ มันก็จะมีความง่ายนิดนึง เพราะว่าสามารถสวอชบนแขนแล้วก็ดูสีที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ มีอยู่สามสีที่แกมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแกมทาแล้วแบบแกมรู้สึกไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่ <laughs> นั่นก็คือเบอร์ สิบเก้า ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบหก ปกติเป็นคนที่ไม่ทาสีแบบนี้อยู่แล้วนะคะ สีอื่นเนี่ยคือแกมให้ผ่านหมดเลย แต่ก็จะมีอยู่บางเฉดสีที่แกมชอบมากๆ ขอใช้คำว่าชอบมาก คือเบอร์ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เบอร์ สามสิบ แล้วก็ สามสิบเอ็ด เป็นคนที่ชอบอะไรตุ่นๆ แล้วก็เป็นคนที่ชอบอะไรมอฟมอฟ เป็นคนที่ชอบอะไรสายฝอนะคะ ไปเลยค่ะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ สามสิบ แล้วก็ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นสีที่ชอบนี่นะคะ มาถึงทีเด็ดของวิดีโอนี้นะคะ เรื่องความติดทนนาน จูบก่อน เราจะไม่ตัดตรงนี้ออก โอ้ย ทุกคนเห็นไหม แกมจะไม่ตัดตรงนี้ออกนะ แกมจะถ่ายยาวๆเลยนะคะไม่มีอะไรหลุดออกมาจ้ะแม่ ขออีกรอบ อ่ะ คราวนี้หลุดออกมาเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยังไม่เยอะอยู่ดีอะ เออ ยังไม่เยอะอยู่ดีนะคะ ทีนี้พูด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 ไปสมมุติว่าเราใส่แมสแล้วเราก็พูดเนอะกับคนอื่นนะคะ แม่ แม่จะเอาอะไร น้ำเปล่านะคะ ไม่ต้องใช้หลอดแล้วนะจุดๆนี้ ดูไปเลยจ้ะ เขาจะหลุดออกไปบ้างนะ แต่ว่าหลุดข้างในนะคะ กระดาษทิชชู่นะคะ อันนี้คือออกแรงหนักมากนะทุกคน คือถูหนักมาก สิ่งเดียวนะคะที่จะเอาคุณน้องคนนี้ออกหมดนะคะ คือ Makeup Remover ที่มีน้ำมันเท่านั้น หมดไปแล้วนะคะสำหรับรีวิว for you two EST Harder สิบหก เฉดสีใหม่นะคะ บอกเลยว่าทั้งเนื้อทั้งเม็ดสีทั้งความติดทนนานของเขานะคะ ยังทำให้ยังประทับใจเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือ สิบหก เฉดสีใหม่นะคะ ถ้าใครอยากลองสีไหนอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆสามารถลองไปเล่นเฉดสีใหม่ของเขาได้นะคะ ที่วัตสันนะคะ EVEANDBOY นะ หรือสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ของเขาก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee นะคะ Lazada ไลน์ Official นะคะ ไลน์ Shopping นะคะ แล้วก็ในเว็บไซต์ของเขานะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะไปดูรูปของแกมนะคะ สามารถเข้าไปที่ Facebook นะคะ หรือว่า Instagram ของแกมได้เลยนะคะก็หวังว่าวิดีโอนี้ของแกมนะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ปกติแกมทำรีวิวเครื่องสำอางใหม่ๆสกินแคร์ใหม่ๆตลอด ถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากเปิดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องน้องแกมด้วยนะคะ ส่วนวันนี้แกมลาไปก่อน และเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ